ตอนนี้เรามาอยู่ลานโบลิ่งเรามาโยนโบลิ่งกันนะคะเดี๋ยวดู อันหนึ่งนี่เสียงดังมากดู เสียงดังมากเลย แอบดูพี่หนุ่ยเล่นโบลิ่งนะคะ ล้างท่อ มาเหนื่อยมากขอบอกว่า เล็บฉีกด้วย โอ๊ย ดู เขาเก่งๆกันทั้งนั้นเลยอ่ะ แต่อีพวกแบบว่า ญี่ปุ่นแบบแซบญี่ปุ่นเล่นกันแล้วก็เสียงดังไม่ชอบเลย นี่เล็บฉีก เดี๋ยวเราไปดูเพื่อนเราเล่นนะ คะแนนเห็นคะแนนปะ เพื่อนเก่งมากเลยอ่ะ อ้าว แล้วเราเล่นล่ะเป็นยังไงไม่ไหวเลย ไม่ไหวเลยอ่ะปวดมือเบื่อพวกแบบ แซบญี่ปุ่นอ่ะดูดิ เสียงดังมากไม่ชอบ โอเคเดี๋ยวจะถึงตาเราแล้วเดี๋ยวจะไปเล่นต่อนี่อวดรองเท้าสวยมาก ตอนนี้ก็เล่นมาได้เกือบจะครึ่งทางแล้วนะคะคะแนนก็ เป็นที่น่าอับอายมากดู คนอื่นๆเขาได้คะแนนกันร้อยกว่าแต่ของเราได้กันแค่ ห้าสิบกว่ายังไม่ถึงร้อยปวดแขนมาก พอแล้วอันนี้คือช่วงพิเศษนะคะ ถ้าเกิดสไตร์ก็จะได้รางวัลนะคะ
それでは参ります。ムーンライト空ゲーム、レディーゴー。
โอ๊ยล้างท่อ ไม่ได้นะคะ ของเราไม่ได้ ดูคนนั้น อีกรอบหนึ่งนะคะ